2T กับ 4T ในระบบการเชื่อม migmag เอาไว้ใช้ตอนไหน วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราจะมา เรียนรู้กับฟังก์ชันหนึ่งในตัว migmag ซึ่งมันอาจจะไม่ได้อยู่ในทุกเครื่องนะครับผมแต่บางเครื่องถ้ามีมันควรจะไปใช้ตอนไหน แล้วก็ มันเหมาะสมกับที่เราจะไปใช้หรือไม่นะครับผมอันนั้นก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า 2T แล้วก็ 4T ครับ ฟังก์ชัน 2T กับ 4T เนี่ยเราจะเจอได้บ่อยมากในกระบวนการเชื่อม TIG นะครับผมเพราะว่าแทบจะเป็นฟังก์ชันหลักเลยนะครับในการทำงานนะครับผมแต่ในเครื่อง migmag นะครับมันอาจจะไม่ได้มีทุกเครื่องนะครับผมแต่ถ้ามีแล้วเราจะใช้ประโยชน์กับมันได้ยังไงนะครับผม 3 ข้อสำหรับฟังก์ชัน 4T 2T 4T ที่จะไปใช้นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราไปดูการทำงานของมันก่อนนะครับว่า 2T กับ 4T เนี่ย มันคืออะไรและก็หมายความว่าอะไรนะครับผม 2T กับ 4T มันคือการทำงานของระบบเริ่มต้นเชื่อมแล้วก็จบงานเชื่อมนะครับผมก็คือหยุดเริ่มเชื่อมกับหยุดเชื่อมนั่นเองว่าเราจะใช้กี่จังหวะนะครับผมถ้า 2T เราก็ใช้ 2 จังหวะ ถ้า 4T เราก็ใช้ทั้งหมด 4 จังหวะในการเปิดแล้วก็การปิดการเชื่อมนะครับ 2T เป็นโหมดที่เราใช้เป็นประจำก็คืออะไรครับ กดปุ๊บเครื่องทำงาน ทำงานไปเรื่อยเราปล่อยมือปุ๊บเครื่องหยุดทำงาน สังเกตไหมครับว่าการเปิดกับการปิดมันใช้ 2 จังหวะคือกดเป็นจังหวะที่ 1 ปล่อยเป็นจังหวะที่2นะครับผมอันนี้คือ 2T ก็คือโหมดทั่วไปที่เราใช้กันนั่นเองนะครับอยากจะหยุดก็แค่ปล่อยมือ เครื่องมันก็จะหยุดการเชื่อมนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ 4T นะครับ 4T แสดงว่ามันต้องใช้ 4 จังหวะในการเชื่อมนะครับผมนั่นก็คือ กดปล่อยนะครับ เครื่องก็จะทำการเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆต่อให้เราจะจับสวิตช์หรือไม่จับก็ตามเครื่องก็จะไปเรื่อยๆนะครับ พอเราต้องการจะหยุดเราก็ทำการกดแล้วก็ปล่อยเครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับผมหยุดทำงานทีนี้ 4T มันก็จะมีฟังก์ชันอีกว่า มันจะเขาเรียกว่าเป็น step ของการลดไฟนะครับผมอย่างเช่นกดปล่อยปุ๊บเชื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับทีนี้เราอยากจะลดไฟปุ๊บเรากดปุ๊บไฟก็จะลดลงอีก step หนึ่งนะครับผมแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยแล้วปล่อยอีกทีหนึ่งเครื่องถึงจะหยุดแบบนี้ก็มีนะครับเป็นแบบนี้ก็มีในเครื่องที่ สามารถปรับได้หลากหลาย และส่วนใหญ่จะอยู่ในเครื่องที่แพงหน่อยนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นการ step ลดไฟ เพื่อที่จะรักษาบ่อ carter รักษาบ่อสุดท้ายไม่ให้เกิดตามดลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเครื่องที่ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับผมนั่นก็คือกดปล่อยติดไปเรื่อยๆนะครับผมพอกดอีกครั้งหนึ่งถ้ายังไม่ปล่อยเนี่ยเครื่องก็ยังทำงานอยู่แต่จะเป็น step ลดไฟลง มันก็ต้องไปตั้งที่หน้าเครื่องว่าเราจะลดไฟลงเท่าไหร่ตามมันก็เหมือนกระแส1กระแส2นะครับผมพอเรากดอย่างนี้ปุ๊บจากกระแสหลักคือกระแส1มันก็จะ drop ลงมากระแส2นะครับพอเราปล่อยครั้งหนึ่งมันก็เป็นการหยุดทำงาน เพื่องานบางอย่างนะครับที่ไม่ต้องเกิดตามด เพื่อไม่อยากให้เกิดบ่อผุดเพื่อไม่ให้เกิดเป็นรูพุนในบ่อสุดท้ายที่เราหยุดเชื่อมแบบนั้นก็ได้นะครับผม โอเคทีนี้เรารู้แล้วว่า 2T กับ 4T มันมีหน้าที่อะไรนะครับผมนี่เราก็ไปดูว่าเขาเอาไปใช้ตอนไหนบ้างนะครับผม4T บางครั้งนะครับช่างเราก็เรียกเป็นโหมด auto นะครับผมจริงมันไม่ใช่ auto นะครับมันยังต้องใช้อาศัยคนกดอยู่นะครับยกเว้น อะไรก็ตามที่เป็นลิงก์กับ robot อันนั้นอาจจะเป็น auto พอเรากด enter ปุ๊บมันก็ทำงานเลยนะครับแต่ถ้าเป็นทั่วไปเป็นลักษณะแบบนี้คนก็ยังต้องกดอยู่นะครับคนก็ยังต้องกดอยู่นะครับ เราไปดูกันว่าข้อแรกเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปติดกับเต่าเดินรางนะครับเดี๋ยวจะมีรูปเต่าเดินรางให้ดูนะครับเต่าเดินรางนะครับมันก็จะมีรางเหมือนรางรถไฟนะครับผมเต่าเดินรางมันก็จะเดินช้าๆหรือจะเร็วก็ได้ขึ้นอยู่กับการปรับความเร็วนะครับมันก็จะเดินเป็นเส้นตรงนิ่งๆไปนะครับด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะครับเราก็ทำการเอา หัว ปืนนะครับผมไปจับให้นิ่งๆนะครับไปจับให้นิ่งๆ แล้วก็วัดระยะเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นการลักษณะการเชื่อมที่เป็นแผ่นใหญ่ๆยาวๆเชื่อมนานๆนะครับผม เต่าเดินรางมันจะมี speed ที่คงที่นะครับดังนั้นเวลาเราปล่อยมันเชื่อมไปเรื่อยๆมันจะได้รอยเชื่อมที่สม่ำเสมอกว่าการใช้คนเชื่อมนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดคือมันต้องเป็นแผ่นเรียบๆเท่านั้นนะครับเพราะว่ารางมันจะต้องมาไปวางในสถานที่เรียบที่อะไรนะครับอาจจะเชื่อม แผ่นใหญ่นะครับจากหัวแผ่นถึงท้ายแผ่นอย่างเงี้ยเราก็พอเริ่มทำการเชื่อมเราก็กดสวิตช์ปุ๊บให้มันเชื่อมไปให้มันเดินไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปอยู่ท้ายแผ่นเพื่อที่จะไปรอหยุดการเชื่อมนะครับแบบนี้นะครับ อันที่สองก็คือเป็นลักษณะของเชื่อมแบบท่อที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับท่อที่ไม่ได้หนามากที่ไม่ได้ทำ groove หรือทำร่องไว้นะครับผม ก็ขึ้นเครื่องหมุนอย่างนี้นะครับผมขึ้นเครื่องหมุนอย่างนี้แล้วก็ทำการล็อกหัวนะครับเราก็เอาท่อมาใส่ตรงนี้ ทำการล็อกหัว MIG นะครับแล้วเราก็หมุนเครื่องไปเรื่อย พร้อมเชื่อมเมื่อไหร่เราก็กดสวิตช์เชื่อมนะครับมันก็เชื่อมไปเรื่อยๆ พอมันครบรอบปุ๊บเราต้องการจะหยุดเราก็มากดอีกทีหนึ่งเพื่อหยุดการเชื่อมนะครับผมมันก็จะได้เราเชื่อมที่สวยมากนะครับผมเพราะว่า ความเร็วในการ speed เนี่ยมันจะเท่ากันนะครับมันจะเท่ากันหมดมันจะ เนียนกว่าความเร็วของมือที่เราเดินนะครับผมมันก็จะได้ราวเชื่อมที่สวยแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับเชื่อมท่อที่ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าใหญ่มากเขาก็ใช้วิธีการเดินเอาอะไรมารัดปุ๊บแล้วก็เหมือนเต่าเดินรางนะครับผมก็ให้มันหมุนรอบท่อเอานะครับอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ และอันสุดท้ายก็คือสำหรับเชื่อมเหล็กบีมที่เชื่อมยาวๆใหญ่ๆนะครับผม ใช้กระแสสูงๆแล้วเราไม่อยากที่จะกดสวิตช์ค้างไว้ตลอด แต่เราต้องเชื่อมยาวๆนะครับเมตร2เมตรขึ้นไปอย่างเงี้ย เพราะว่าเหล็กบีมเนี่ยมันยาวและใหญ่เวลามาต่อกันมาจอยกันเนี่ยรอยเชื่อมมันจะต้องเชื่อมได้ระยะยาวใช่ไหมครับการที่จะเชื่อมแล้วกดอย่างนี้ไว้ตลอดเนี่ยบางทีมันก็เมื่อยมือเนาะ <coughs> ก็ใช้วิธีการกดโหมด auto แล้วเราก็จับแต่ด้ามปืนแล้วก็ควงไปเรื่อยๆนะครับควงไปเรื่อยๆพอไปถึงตรงสุดของเหล็กบีมปุ๊บเราก็ทำการกดหยุดนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับทำให้ไม่เมื่อยมือดีช่างเชื่อมก็จะชอบนะครับ เพราะว่าการเชื่อมเหล็กบีมเนี่ยใช้กระแสไฟสูงนะครับแล้วก็การเชื่อมด้วย migmag เนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนลวดนะครับดังนั้นเราจะเดินยาวเป็น100 เมตรก็ได้ถ้าคนสามารถทำได้นะครับดังนั้นการกดสวิตช์ค้างไว้มันก็ทำให้เมื่อยมือนะครับผม อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของโหมด 4T ซึ่งมีในบางเครื่องไม่ได้มีในทุกเครื่องนะครับผมถ้ามีแล้วเราคิดว่ามีงานประเภทที่เราต้องเชื่อมยาวๆหรือว่ามีเครื่องอุปกรณ์พวกนี้ก็ลองเอาไปใช้สอยดูนะครับผมช่างทั่วไปเราก็จะเรียกว่าเป็นโหมด auto ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่คนก็ต้องกดอยู่ดีนะครับผมงานทั่วไปเราใช้ 2T งานที่ลักษณะเฉพาะเราอาจจะใช้ 4T อาจจะเร็วกว่าและได้รอยที่สวยกว่านะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผม 2T คือกดติดปล่อยดับนะครับผม 4T คือ 4 จังหวะกดปล่อยติด อยากจะดับก็คือกดปล่อยดับนะครับผมโอเคหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปใช้กับงานของเราดูนะครับมีคำถามลงไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามยาวๆคิดว่าจะคุยกันยาวก็โทรมาก่อน 2 ทุ่มนะครับครูโจยินดีตอบนะครับผมวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีอยู่แล้วแล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ